อยากเล่นนี่ว่ะ อยาก เรือยาวอ่ะ
เรือยาว
คือโหมดนี้เปิดไมค์คุยได้ เปิดไมค์คุยได้แล้วก็ Imposter แสดงตัวเลยว่าครับใครเป็น Imposter แล้ว คนที่อยู่ในยานทั้งหมดจำ quest ให้ได้ว่า quest อยู่ตรงไหนแล้วเราไปทำ quest ให้เสร็จแล้ว Imposter จะ sabotage พอ sabotage ปุ๊บทีเนี้ยเราต้องวิ่งหนีเราต้องซ่อนตัว
sabotage อันไหน
commu ใช่ไหมพี่
Sabotage Wi-Fi ซ่อน
Wi-Fi
sabotage Wi-Fi
sabotage Wi-Fi แล้วเป็น Wi-Fi อันเดียวที่ <coughs> คนที่ไม่ได้เป็นห้ามไปแก้
ใช่คนไม่ได้เป็นห้ามไปแก้ห้ามแก้เลย
เป็น sabotage ที่เป็นไอ sabotage ไอห้องสัญญาณจูนสัญญาณ
ขวาล่างขวาล่าง
ห้ามไปแก้ห้ามไปแก้คือคนไม่ได้เป็นต้องวิ่งหา quest เอาเองโดยระหว่างวิ่งหา quest อย่าให้
ผีเจอตัว พอถ้า impostor เจอตัวปุ๊บมันจะปาดทันที เราก็ต้องวิ่งทำ quest ให้เร็วที่สุด ทุกคนหรือไม่ก็ต้องหนีให้รอด
อ๋อ
report ไปผ่านเลย
เอาสรุปคือผมวิ่งได้อย่างเดียวเลยใช่ไหมผมวิ่งอย่างเดียวก็ได้เลยใช่ไหม
ใช่วิ่งอย่างเดียวเลยก็ได้วิ่งแล้วทำ quest ใช่ไม่เจอ quest ก็วิ่งหนีต่อไป
แต่มันจะมีทางเดียวที่คนจะชนะได้คือทำ quest เสร็จไง
แต่ก็ไม่รู้ว่าเสร็จแล้วยัง
เอาไง
อ๋ออยากเป็นมั่งอ่ะอยากเป็นมั่งอ่ะ
มาเดี๋ยวผมตามติด
ชีวิตคุณมีคนพากให้ด้วยอ่ะ
น้องตองน้องตอง ให้ทำยังไง
ขึ้นมาปาด
ให้ทำยังไง ซาโบ
ไปยืนข้างบน
แล้วก็
ปาดสีดำ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ประชาชนครับอย่าพึ่งทำ quest นะครับให้จำ quest ตัวเองเฉยๆนะ
เอายังเอายัง
สีดำนะ
ซาโบแล้วนะ 1 2 3
ซาโบเลยปาดสีดำเลยพี่ปาดสีดำเลย
ปาดสีดำโอเคปาดสวย
นับอะไรอ่ะ
กัน
นับถอยหลังถอยหลัง
นับแบบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปแล้วนะ แงน
วิ่งเลยไล่เลยใช่
วู้ฮู้
นี่ฉันต้องต่อฟิวด้วยฟิวฉันอยู่ไหน ฉันหาฟิวก่อนสักครู่ ฉันหาฟิวก่อน นี่ฟิวฉันอยู่ไหนฟิวฉันอยู่ไหนฟิวฉันอยู่ไหนฉันเจอฟิวแล้ว เสร็จ quest ฉันเสร็จแล้วไปมา
น้องเอง
สีเขียวใช่ไหม สีเขียวเนาะและสีเขียวครับวิ่งตอกแตกตอกแตกมาแล้วครับจังหวะนี้มาแล้วครับมาแล้วครับวิ่งเลย
อะไรนะ
มันมีสองเขียวอะเขียวอ่อน
เขียวอ่อน
เขียวอ่อนใช่ไหมเขียวอ่อนมีลูกแก้ว เขียวอ่อนมีลูกแก้วใช่ไหม โอเคเขียวอ่อนมีลูกแก้วจบข่าวสีเขียวมามูแล้วเมื่อกี้สวนจังหวะสีม่วงสีม่วงสวน
เอ้ยหาไม่เจอ
เก่งครับสี สีชมพูนี่เอาไงต่อเอาไงต่อและหลุดรอดการจับกุมไปได้ สีเขียวหลุดไปแล้วสีเขียววิ่งอยู่ยังหาอยู่วิ่งอยู่ยังหาอยู่วิ่งอยู่ยังไงยังไงยังไงสีเขียวสีเขียววิ่งมาวิ่งมาเจอไม่เจอเจอไม่เจอเจอไม่เจอสีเขียวไล่สีเขียวเจอเจอไม่เจอไม่เจอครับยังวิ่งต่อยังวิ่งต่อยังหาอยู่ยังหาอยู่ยังไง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 อู้แล้วเรียบร้อยสีแดงโดนอยู่ดีๆโดนปาดไปยังโอ้โห
ครูดาวอ่ะครูดาวมาโถย
โอ้ยเหี้ยละ เอาแล้วยังไงต่อเอาเมื่อกี้
พี่
สองศพเกิดขึ้นโดยที่
เออเออเออ
ในภาคโอ้โหมาแล้วโอ้โหสีส้มสีส้มยืนเนียนยืนเนียนยืนเนียนบอกเลยว่า IQ 200 IQ 200และสีชมพู เออไม่ใช่สีเขียวเดินผ่านไปไปต่อยังไงยังอู้แล้วเมื่อกี้มีการสวนมีการสวนจุกเก่งจุกเก่งจุกเก่ง
อยู่ไหน
เจอเจอวิ่งออกไปโอ้โหยังหาไม่เจอยังหาไม่เจอยังหาต่อยังหาต่อยังหาต่อวิ่งลงมาวิ่งลงมาวิ่งลงมาล่อมาวิ่งอ้อมโต๊ะหนึ่งทีสองทีไม่เจอไม่เจอยังไงวืบปั๊บปั๊บปุ๊บ อุ้ยป่าสักทีโอ้โหแล้วเมื่อกี้เจอสีชมพูสีชมพูสีชมพูสีเขียวจี้สีเขียวจี้สีเขียวจี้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 และหายไปแล้วโอ้โห ยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อ
หัวเราะอะไร
โอ้โหเจอแล้วเต็มเหนียว
วิ่งตั้งนานนี่โดน จนได้
โอ้โหหมา
แม่งเอ้ย
ยังไงต่อปึ๊บมาปึ๊บมาปึ๊บมาเมื่อกี้มีการเจอผู้ สีเขียวไปได้ จบเกมใครเหลือรอดสีแดงใช่ไหม
พี่รอดสีส้มรอด
สนุกมาก
แดงอะไรพี่ผม
อ๋อโอเค
ยืนเฉยๆก็ตายอ่ะ
แดงมันตายหรือเปล่า
แดงรอดยังไงพี่
อุตส่าห์แอบที่เนียนๆแล้วนะ สีเขียวออกจากตามมา
จะแอบนานสิ
ต้องเดินแล้วแบบกดคิวรัวๆเลยอะ หนุกมาก